พวกเราคณะบริหารธุรกิจ
คณะวิศวะ
และสำนักหอสมุดค่ะ
ขอรับคำท้าท่านอธิการบดีสำนักงานอธิการบดีคุณ X แล้วก็น้องดิว ABC 1ร่วมทำความดีใน Ice Bucket Challenge
ในการทำ Ice Bucket Challenge ครั้งนี้นะคะ เราจะร่วมกันทำความดี โดยการเอ่อสมทบทุนบริจาคสร้างห้อง ICU โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
เย
แล้วก็ส้มแล้วก็บริจาคเงินสมทบทุนไถ่ชีวิตโคและกระบือด้วยค่ะ
ครับนอกจากรับคำท้าของท่านอธิการคุณเอ็กซ์แล้วก็ทุกๆคนของเราแล้วนะครับ เราก็จะขอท้าต่อนะครับ ท้าใครพี่
กลุ่มแรก กลุ่มงานมาตรฐานและรองอธิการบดี ดรวิรัตราชไพฑูรย์พันธ์ค่ะ
เย้นะครับที่สองมาเป็นดูโอนะครับ ขอท้าดรเอสคณะบัญชีนะครับเอแล้วก็ดรต้นดรต้น คณะดิจิทัลมีเดียนะครับและทั้งคณะเลยครับ
แล้วก็ขอท้าอาจารย์แดงนะคะสำนักงานอาคารสถานที่ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
มันมีคนชั่วร้าย